สวัสดีครับ ผมชัชเมืองจันท์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เรามาพูดคุยแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เพราะว่า ใน100คลิปที่ทำมาเนี่ยผมไม่มีที่เราจะเจอหน้ากันนะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักกันเนาะว่า ผมเป็นใครนะครับ คืออย่างนี้ใน100กว่าคลิปเนี่ยผมก็จะเป็นคลิปที่มาพูดคุยมาแบ่งปัน เรื่องของ วิธีการที่เราจะศึกษาพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วถามว่าทำไมผมก็ทำคลิปแต่ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่มาที่ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกัน ก่อนอื่นนะครับ อันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อยู่ในปี 2567 นะครับ ก็ยังไม่นานเกินที่เราจะอวยพรปีใหม่กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้มีการงาน ให้มีหน้าที่ ให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ ผมเองไม่มี พรอันใดที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะอวยพรนะครับ ผมไม่ได้เป็นพระ ที่ทรงอภิญญานะครับ แต่ผมก็จะ ปีนี้จะเป็นปีที่ผมจะ นำสิ่งดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในคลิปผมนะครับ จะ แบ่งปันความรู้นะครับ เอาที่มีนะครับ ทีนี้เราที่มาที่ไปก่อนนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ปกติก็ สะสมพระเครื่องนะครับ ของในพื้นที่ผมเป็นคนจันทร์ ผมก็ มีพระเครื่องแล้วก็ศึกษาแล้วก็ซื้อขายด้วย เก็บสะสมด้วย นะครับ ในภาคพื้นที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่รู้จักท่านหรอกครับ ไม่รู้จักหลวงพ่อกวย จนวันหนึ่งเราก็มีปัญหานะครับ เรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะครับ แล้วก็เราธรรมดาแหละครับ เวลาคนเราที่ แก้ไขปัญหาไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องขอพึ่งพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งพาครูบาอาจารย์ เผื่อท่านจะ เมตตาจะช่วย นะครับ เราก็หลายๆที่เลยนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ย ผมเองก็ มันก็มีเขาเรียกอะไร มาเร่งเวลา นะครับ มันก็เร่งเวลาจวนเจียนนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็ มีเห็นคลิปท่านนะครับ ผมก็เลยบอกอ่ะ งั้นก็ ลองไป ขอให้ท่านช่วยนะครับปรากฏว่าวิกฤตนั้นน่ะหลวงพ่อก็ช่วยตามที่เราขอได้ แบบ 100% คือวันเวลาทุกสิ่งอย่างเนี่ยหลวงพ่อช่วยนะครับก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลย ตอนที่ไปหาหลวงพ่อนะครับไปแก้บนเนี่ย ก็อาราธนาก็บอกกับท่านว่าผมมารู้จักท่านหรอก ผมเองก็จะ ทำคลิป ก่อนทำคลิปนั้นน่ะก็คือศึกษาก่อนศึกษาผ้าของท่านว่า ท่านเป็นยังไงก็บอกกับท่านว่าผมไม่รู้จักท่านนะ แต่ผมก็สะสมพระเครื่องแล้วก็ซื้อขายพระเครื่องอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เริ่มศึกษานะครับศึกษาซื้อขายซื้อตัวแรกส่วนใหญ่จะซื้อนะครับแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เก๊บาน ด้วยเราไม่รู้นะครับด้วยเราไม่รู้เราก็หลงทางอยู่นาน นะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ3ปีนะครับ3ปี ถึงเข้าปีที่4ถึงมั่นใจว่าเรารู้จัก เขาเรียกอะไรอะ concept การสร้างภาพของท่านนะครับอัตลักษณ์ของท่าน signature ของท่าน เราก็มั่นใจนะครับก็เริ่มเข้าปีที่4ปีที่4เนี่ย ตอนท้ายๆเนี่ย6เดือนหลังเราก็เริ่มซื้อขายอ่ะพอเริ่มซื้อขายเราก็มั่นใจเริ่มหาความรู้ด้วยขายด้วยเลี้ยงชีพด้วยนะครับจนเข้าปีอีกสักพักหนึ่งก็เริ่มทำคลิปนะครับทำคลิปเนี่ยเริ่มต้นผมก็เริ่มจาก พระที่มี แล้วก็ เราก็ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันนะครับก็คลิปนี้ก็เรามาเจอหน้าเจอตากันนะครับ จะได้รู้จักกันนะครับบางคนก็ได้คือคนมาซื้อขายก็ได้มั่นใจว่าผมเป็นใคร เห็นหน้าเห็นตาอยู่เมืองจันทร์ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็มาหาที่เมืองจันทร์ได้ ทีนี้เนี่ยก็ต้องพอเรารู้จักแล้วเนาะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็ ทีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมเริ่มจะ เขาเรียกว่าไงล่ะ เราก็จะมี stream บ้างนะครับมี stream บ้าง stream เผื่อว่ามันจะเป็นการ พูดคุยสองทางนะครับเพราะว่าการทำคลิปเนี่ยมันก็เป็นการพูดทางพูดทางเดียวนะครับผมก็พูดอยู่คนเดียว ก็จะปีนี้ก็จะเริ่มมี stream นะครับผ่านเฟซ ผ่าน YouTube นะครับแล้วก็จะเริ่มไปไลฟ์บ้างใน Facebook ส่วนตัวก็ติดตามกันส่วนในช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะเริ่มนะครับเร็วๆนี้ แล้วก็ ส่วนใหญ่ ก็ครึ่งๆนะเพราะว่าผมก็จะแบ่งปันเรื่องวิธีการดูพระของหลวงพ่อ ด้วยเหตุว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยมีมากมายแล้วก็ ต้องบอกอย่างว่า ด้วยที่ มีคนเข้ามาศรัทธาเยอะนะครับเริ่มต้นการเก็บก็อาจจะไปเก็บพระย้อนยุคซึ่งไม่ได้บอกนะครับการเก็บพระย้อนยุคไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เป็นงั้นก็คือการที่เราอยากเก็บพระของครูบาอาจารย์นะครับแน่นอนละท่านสร้าง ในช่วงที่ท่านมีชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะพระเครื่องถามว่าอะไรน่าเก็บว่ากันถ้าเกิดเรามีงบจำกัดนะเราก็ถ้ามีงบไม่จำกัดคุณก็เต็มที่เลยทั้งพระย้อนยุคทันยุค ทีเนี้ยพระที่ท่านทำตอนมีชีวิตอ่ะมันเป็นพระที่ท่าน ใส่พลังจิตด้วยจิตของผู้สร้างท่านด้วยท่านใส่ คาถาอาคมของท่าน ทีนี้เนี่ย มันก็คือ การดูพระนะครับการดูพระเนี่ยมันเป็นปัญหามานมนานนะครับ 10-20 ปี เราก็บางคนเนี่ย ถามว่าบางทีเล่นพระ 50-60 ปีแล้วยังดูพระไม่เป็นนะครับผมมันไม่พูดเกจิอื่นกันนะ คือในสายของหลวงพ่อกวยเองเนี่ย ในสายของท่านเนี่ย พระของท่านทำเยอะ มันเป็นปัญหาว่า เช่นสากลไม่สากลเช่นท่านสร้างไม่สร้าง ยึดตามหนังสือยึดตามรุ่นพี่ที่พูด สิ่งที่ผมทำก็คือ แนวคิดนะครับในการสอบหาของท่านเพราะว่าหนังสือเนี่ยไม่สามารถที่จะรวบรวม ทุกพิมพ์ทุกสิ่งอย่างที่ท่านสร้างได้นะครับ ทุกคนที่ทำหนังสือก็ยอมรับแล้วว่าไม่สามารถนะครับไม่สามารถที่จะ ทำเขาเรียกอะไรรวบรวมทุกสิ่งอย่างของหลวงพ่อไว้ได้นะครับถ้าจะรวบรวมก็ต้องมี10 ปีขั้นต่ำนะครับแต่ละคนก็พูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็รวบรวมเท่าที่รวบรวมได้นะครับ แล้วก็2ก็คือ การไปยึดโยงว่าสากลไม่สากล อันนี้เนี่ยมันก็คือตาม บัญญัติของคนที่เล่นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ เอาไปใช้ได้ส่วนหนึ่ง ที่เหลือเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าพระหลวงพ่อสร้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่มันไม่สากลแต่ถ้ามันแท้ทันท่านเราก็ควรที่จะเก็บ แล้วก็ วิธีการดู พระเครื่องนะครับย้อนกลับไป ในยุคของ ที่มีคนอยากเข้ามาซื้อขายอยากจะ สร้างเป็นอาชีพ กลับกลายเป็นว่าถูกให้ท่องตำหนินะครับท่องตำหนิว่าต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ด้วยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะผมก็ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ทุกคน คือคนที่เก่งก็มีเก่งกว่าผมก็เยอะนะครับมีเยอะมากมายแต่บางคนก็ไม่ได้มาทำสื่อ ไม่ได้ออกมาพูดเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บางครั้งเขาก็ไม่อยากพูดแค่ซื้อขายวันๆเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับไม่อยากทำสื่อไม่อยากออกมาแต่ทีนี้ปัญหาคือ สื่อเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมมาทำก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยดูพระเป็นเล่นพระได้ด้วยตัวคุณเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งพา ใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นซื้อด้วยตัวคุณเองเข้าใจด้วยตัวคุณเองนะครับดูพระเครื่อง เป็นวัตถุโบราณ ถามว่าทำไมต้องดูเป็นวัตถุโบราณ เพราะว่า เอาง่ายๆว่าการดูสมัยก่อนนะครับเราก็นั่งท่องว่าไอ้ต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องไอ้นี่ต้องไอ้นั่นต้องไม่มีไอ้นี่และต้องมีไอ้นั่น มันก็เลยทำให้การดูพระ ขาดการ เรียนรู้ที่มันเป็นจริงก็คือการดูของเก่านะครับ ศาสตร์การดูของเก่าก็กลับกลายเป็นว่านะครับ เมืองไทยโดยเฉพาะพระเครื่องนะครับของเก่ามันก็คือของเก่าถูกไหม ไม่ว่าจะเป็น100 ปี500 ปี1,000 ปีเพราะว่าพระเครื่องมีหลายหลายยุคหลายช่วง แต่กลับกลายเป็นว่า ท่องตำหนิกันเฉยนะครับรู้ด้วยตำหนิมีอะไรในแม่พิมพ์นะครับทั้งที่บางองค์เนี่ยก็100 ปี500 ปี มันก็เลย เราดูของเก่าไม่เป็นคือกลับกลายเป็นว่าชมรมพระเครื่องนะครับสมาคมพระเครื่องหรือจะอะไรก็แล้วแต่ในพระเครื่องสอนให้ดูตำหนิทั้งที่ทั่วโลกเขาดูวัตถุโบราณกันด้วย ความเก่า วิธีการสร้าง และก็เนื้อหา นะครับ มันน่ากลัวนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมจะบอกให้ว่าหลวงพ่อกวยเองเนี่ย ชาวต่างชาติก็ซื้อกลับไป ของเขาเนี่ยเยอะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เปิดถ้าเปิดพิพิธภัณฑ์นะ แล้วเราต้องไปดูพระเขาอะและเขาไม่ท่องตำหนิกับเราเลยอะนะครับ แล้วเขาสอนเราให้ดูด้วย การดู วัตถุโบราณที่เขาดูกันทั่วโลก เราอายกันนะครับเรามานั่งท่องตำหนิ เราไปนั่งเถียงกับเขาเสร็จนะครับเสร็จ และต้องบอกว่าพระเครื่องของหลวงพ่อที่เป็น ในโซนนิยม มันออกไปเมืองนอกพอสมควรนะครับ ไปออกไปเมืองนอกพอสมควรเพราะว่าท่านมีชื่อเสียง กับชาวต่างชาติเหตุผลเพราะว่าไปใช้แล้วเขาเกิดสิ่งดีๆกับชีวิตเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามีสตังค์เขาก็มาซื้อกลับไป นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าการที่ผมทำคลิปก็เพื่อ ให้เพื่อนๆดูได้นะครับใคร อยากดูพระด้วยตัวเองก็มาติดตามดู เรื่อยๆนะครับมาติดตามดูเรื่อยๆเพราะว่าผมเองก็จะ ไม่ใช่อาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แบ่งปันความรู้เรื่องของแนวคิด เรื่องของวิธีการนะครับเพราะว่าวิธีคิดที่ถูกเนี่ยมันก็นำพาซึ่ง วิธีการที่ถูก เราก็จะไม่หลงทางเราก็ดูวัตถุโบราณเป็น ด้วย ธรรมชาติในองค์พระโดยที่เราไม่ต้องซื้อพระด้วยเขามีใครเป็นชื่อเสียงของใครพระของใครนะครับพระแท้มันไม่ได้หมายความว่าอยู่กับใคร พระแท้ต้องอยู่ในตัวองค์พระเองนั่นคือสิ่งที่ผมจะพยายามทำ นะครับ ถามว่า มาทำเพื่ออะไรก็บอกแล้วก็เพื่อ ผมก็รับปากหลวงพ่อไว้นะครับ ผมรับปากถึงแม้จะรับปากกับรูปปั้นท่าน แต่ผมก็เชื่อว่า จิตวิญญาณนะครับ ของท่านยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ทำเพื่อหลวงพ่อแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ สนใจเรื่องชื่อเสียงเงินทองเพราะผมก็ไม่เคยสถาปนาตัวเองว่าเป็นสายตรง นะครับ ผมก็แค่คนธรรมดา ที่รักท่านเฉยๆอยากอนุรักษ์พระท่านเพราะว่าท่านสร้างพระไว้เยอะ ทุกคนรู้คนที่เป็นศิษย์จริงๆคนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคนที่รักท่านจริงๆก็จะรู้นะครับว่าท่านสร้างพระเยอะ บางคนก็เหมือนจะบูลลี่ท่านด้วยว่า สร้างพระเยอะ พระดูกะโหลกกะลาพระ ไม่น่าเก็บ มีเยอะ ไม่น่าเก็บแต่ถามว่าทำไมมันมีเยอะนะครับคุณก็ไปหาคำตอบเอา ท่านสร้างไว้ให้ใช้ท่านสร้างไว้เพื่อขาย นะครับท่านเหน็ดเหนื่อยจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูอ่ะครูบาอาจารย์เรานะครับ สร้างพระไว้เยอะ เราก็ควรที่จะ อนุรักษ์ พระของท่าน เพราะว่า ถ้าเรายึดตามหนังสืออย่างเดียวหนังสือไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่หนังสือรวบรวมไม่หมด การที่เราจะรวบรวมอนุรักษ์ พระของท่านให้ลูกให้หลานได้รู้จักเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใช้การพิสูจน์เรื่องของจากตัวองค์พระทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงความเก่าวิธีการสร้าง นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องวิธีการสร้าง จริงๆมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับก็ดูแต่ตำหนิกันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ดูแต่พระนิยม พอพระไม่นิยมก็ คือเรื่องมันคุมมันอยู่ระหว่างสองฝั่งนะครับระหว่างพาณิชย์กับอนุรักษ์ แน่นอนละคนเราไม่ได้ร่ำรวยที่จะเก็บพระ ทุกอันของหลวงพ่อได้นะครับทุกคนก็ต่างฐานะ ต่างต้นทุนนะครับ ใครมีกำลังเยอะก็แน่นอนละเขาก็มีกำลังเก็บ นะครับคนเราอ่ะมันแขวนพระได้องค์เดียวที่เหลือ เป็นการเก็บเพื่อ ระลึกถึงท่านเป็นการเก็บเพื่ออนุรักษ์ นะครับส่วนการโหมดซื้อขายก็เราก็เห็นกันอยู่อันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายนะครับ ก็ รู้จักกันนะครับรู้จักกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมทำมาโดยตลอด ใน100 กว่าคลิปนะครับ ใคร ที่มาเจอกันครั้งแรก นะครับก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่า ผมเจตนาอะไรนะครับเจตนาเพื่อให้ดูพระเป็นหรือ เอาแต่ค้าขายนะครับแต่ถามว่าคนที่เข้ามาซื้อขายอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับอย่า คือไม่ใช่อะไรคือเหมือนผมมาพูดแล้วก็ดูให้เหมือนเป็นเทวดาไม่ใช่ คนเรามันมีความหลากหลายนะครับคนเรา บางคนก็ต้องหาเงินผมเองก็ต้องหา นะครับ แต่ ก็ต้องสำหรับผมนะผมอยาก หาแล้วนอนหลับ ไม่ต้องมานั่งประกันพระให้วุ่นวาย นะครับสอนให้ดูให้เป็นแล้วค่อยศึกษาแล้วค่อยซื้อขายแล้วค่อยเก็บสะสมอันนั้นน่าดีกว่า ไม่ใช่ซื้อไปแล้วแล้วก็ ขอให้แค่มีใบรับประกันแล้วก็ดูไม่เป็น ใครถามก็ดูไม่ได้แม้แต่ลูกคุณถามก็อธิบายไม่เป็น พระมันดูยังไงไม่รู้รู้อย่างเดียวมีใบรับประกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับสำนักรับประกัน ถ้าเกิดเขาปิดตัวไปนะครับไปขายสำนักอื่น ก็ไม่ได้นะครับเขาก็ซื้อขายเฉพาะสำนักเขาเอง เพราะว่าสำนักก็มีเยอะด้วยแล้วเขาก็จะซื้อขายของพระเขาเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็จะ พยายามจะให้ทุกคนอ่ะ ดูพระเป็น นะครับพยายามดูพระให้เป็น เพราะไม่งั้นเนี่ย มันไม่มีใครอยากจะเก็บพระของหลวงพ่อ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าถ้ามัวแต่สนใจเรื่องแต่ราคานะ บางอันแทบไม่มีราคาก็มีพระของหลวงพ่อนะครับเพราะว่ามันถูกกำหนดด้วยการตลาดนะครับ แน่นอนเขาซื้อขายมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีน้อยต้องเป็นที่นิยมราคาจึงมา มันเป็นหลักง่ายๆสามัญธรรมดานะครับแต่ผมเองก็จะมาทางฝั่งของการอนุรักษ์ การอนุรักษ์เนี่ย แน่นอนก็คือ บางอันเนี่ยที่ไม่นิยมผมก็จะเอามาให้ดู ไม่มีในระบบผมก็ไม่ได้สนใจหรอกระบบคือใครอะนะครับระบบมันก็แค่คนคนหนึ่งที่เห็นพระมาประมาณหนึ่ง นะครับผมเองก็จะพูดอีกแง่หนึ่งว่าการสะสมควรที่จะ ทุกอย่างที่หลวงพ่อทำ อย่าลืมนะครับพระยุคต้นของหลวงพ่อนะทำไว้เยอะ จะเป็นเครื่องรางมีดพระเครื่อง ทนสิทธิ์ พระของหลวงพ่อมีแทบทุกเนื้อนะ ผมมองว่าคือน่าจะ ทุกเนื้อจริงๆเนื้อพวงยังมีเนื้อดีบุกเนื้อชิน เนื้อดินดินผสม ผสมแร่ผสมผงโอ้โหผสมเยอะมากว่าน อย่าลืมนะครับพระเนื้อว่านของหลวงพ่อน่ะเป็นสิ่งที่สำหรับผมนะเป็นสิ่งที่โคตรดีเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย หลวงพ่อจะ เป็นจุดศูนย์รวมของการรักษา สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโรงพยาบาลนะครับมันไกล โรงพยาบาล พระวัดเนี่ยมันก็คือโรงพยาบาลหลวงพ่อเนี่ยเก่งเรื่องยานะผมจะบอกให้คนไม่ค่อยสนใจเรื่องเนี้ย หลวงพ่อแบบเก่งเรื่องยาท่านเสาะหาใครเก่งเรื่องยาท่านก็ไปเรียนนะครับท่านก็ไปเรียน ท่านแม้แต่ที่จันทร์ก็มานะครับท่านก็มาเรียนท่านไปทุกที่แหละ นะครับเพื่อการรักษาคนจริงๆอ่ะคนสนใจเรื่องพระเวท ความอาคมเข้มขลังของหลวงพ่อเยอะแน่นอนละมีคนพูดถึงทุกวัน นะครับใครไปดูในคลิปก็มีทุกวันแต่เรื่องศาสตร์การรักษาคนเนี่ยหลวงพ่อโคตรดีโคตรเก่งเลย เก่งไม่แพ้เรื่องความเหนียวอ่ะ การใช้ว่านนะครับไม่ว่าจะเป็นว่านเสน่ห์ว่านรักษา ท่านเก่งมากแต่ไม่ค่อยมีใครที่จะ พูดถึงหรือมาเชิดชูผมเองก็หาข้อมูลแต่ว่าแน่นอนละมัน ก็ต้องยอมรับผมอยู่ที่จันทร์นี่มันก็จะ ยากพอสมควรนะครับผมก็จะพยายาม คลิปไหนเจอคลิปไหนเป็นเนื้อว่านแล้วก็เอามาให้ดูนะครับก็ ที่แล้วมาก็หยุดมา1อาทิตย์นะครับก็เพิ่งจะกลับมาทำก็โอเคถ่ายคลิปแล้วก็ในปี67นะครับก็ขอให้ทุกคน ปีนี้จะเป็นปีที่เศรษฐกิจไม่ดีเราก็รู้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนะครับลักวิ่งชิงปล้น18มงกุฎหลอกลวง แล้วในวงการพระเครื่องมันก็จะ รุนแรง 2-3 เท่า ขอให้ระวังซื้อขายต้องให้ระวังครับดูพระให้เป็นเพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้อมูล ในโลกโซเชียลมีมาเยอะนะครับว่า พระเนี่ย มันควรเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเก่าออกได้ออกนะครับแล้วก็ศึกษาจาก ธรรมชาติในองค์พระจริงๆนะครับและมันจะอยู่ชั่วลูกชั่วหลานลูกหลานคุณก็จะสรรเสริญคุณด้วย โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนานะครับ แล้วก็ ติดตามคลิปผม ติดตามไลฟ์ติดตาม stream ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้ แล้วก็มีมุมขายผมขายหมดแหละ ไม่ต้องกังวลว่าผมก็ขาย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ โอ้ยมาทำคลิปนั่นอย่างเดียว แน่นอนล่ะคืออย่างนี้เจตนาผมก็คือซื้อขายให้มัน เหมือนในสมัยก่อนรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นปู่เราที่ซื้อขายกันนะครับ เก๊แท้ไม่เอาความดูกันเอง ดูกันให้เป็นแล้วค่อยซื้อ เพราะว่าคุณก็จะเก่ง นะครับ คุณซื้อพระด้วยตัวเอง คุณจะเก่ง แล้วก็มันจะเก่งขึ้นทุกวัน ถึงแม้จะโดนเก๊บ้าง มันเป็นครู สิ่งที่ผิดพลาดมันคือครูชั้นเยี่ยมเลยครับนะครับ ถ้าคุณมีใบรับประกันคุณก็จะดูพระไม่เป็น แต่สิ่งที่ ผิดพลาดนั่นคือทำให้คุณเข้มแข็งทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น อย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ การเสียเงินไปกับ ความผิดพลาด นั่นคือสิ่งที่ดีเยี่ยมมันคือจิ๊กซอว์ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จในวงการนี้นะครับ ในสายของท่านพ่อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็แล้วเจอกัน สวัสดีครับ